Hello ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Notebook อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามี study tip มาแชร์กับทุกคนเนาะซึ่งเป็น study tip ที่เราได้ทำการใช้เองแล้วก็ลองทำเองดูเนาะอาจจะมีทั้งอันที่ fail บ้างแล้วก็ประสบความสำเร็จบ้าง แต่ยังไงเนี่ยวันนี้เรารวมอันที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันดีต่อการเรียนแล้วก็เป็น study tip ที่ทำและเห็นผลสุดๆเลยเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเรารวมมาได้ประมาณ แปด ข้อ ก็หวังว่าทุกคนแบบจะลองเอาไปทำตามด้วยก็แบบลองไป adapt ให้เข้ากับฉบับของตัวเองดูเนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า study tip ที่เราเอามาแชร์วันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยทุกคน มาที่ study tip ข้อแรกกันดีกว่าทุกคนนั่นก็คือการทบทวนเนื้อหานั่นเอง ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าทิปนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง basic มากๆเลย เราบอกเลยว่าทิปนี้น่าจะพูดซ้ำๆแล้วมันดูน่าเบื่อเนาะ แต่สำหรับเราเนี่ยการทบทวนเนื้อหาถือว่าเป็นอะไรที่เห็นผลมากๆ เพราะว่าคนเราไม่สามารถจำอะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีต้องมีการหลงการลืมบ้าง การทบทวนเนื้อหาเนี่ยก็เหมือนการที่เราเอาความรู้ที่เราเคยเรียนมาแบบนานมากๆแล้ว ขึ้นมาอ่านใหม่ขึ้นมาแบบทำให้เราทำความเข้าใจได้มากขึ้น บางอันเราอาจจะลืมไปแล้วหรือว่าบางอันเราอาจจะมีความคลุมเครือไม่เข้าใจเล็กน้อยเนี่ยก็เอาขึ้นมาอ่านใหม่ให้มันเข้าใจมากขึ้นเนาะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าถ้าทุกคนยังไม่เก่งบทไหนหรือว่ายังรู้สึกว่าเราไม่ถนัดบทนี้บทนี้มันคลุมเครือนะก็สามารถเอาขึ้นมาทบทวนใหม่ได้เนาะทุกคน มาที่ study tip ข้อต่อมาดีกว่าทุกคนนั่นก็คืออย่าเพิ่งบอกว่าทำไม่ได้เราต้องลงมือทำก่อนทุกคน อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญกับเราเองมากๆเนาะเพราะว่าเราเป็นคนที่ถือว่าคำพูดเนี่ยเป็นอะไรที่ส่งผลกับตัวเราเองสุดๆไปเลย เช่นถ้าสมมติทุกคนกำลังจะไปสอบเก็บคะแนนหรือว่ากำลังสอบกลางภาคเนาะแล้วเราไปพูดกับตัวเองว่าฉันสอบตกแน่ๆฉันสอบไม่ผ่านแน่ๆจิตใต้สำนึกของเราประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็จะแบบเหมือนยืนยันแล้วว่าโอเคเธอสอบตกเธอสอบไม่ผ่านนะอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราแบบยิ่งเครียดยิ่งแบบกดดันสุดท้ายแล้วเราก็แบบอาจจะไม่ผ่านจริงๆก็ได้ทุกคน แต่ถ้าสมมติในทางกลับกันถ้าเราลองคิดว่าเรายังไม่ลงมือทำเลย แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันจะไม่สำเร็จ เราใช้วิธีนี้ดูทุกคนเราทำให้แบบทำให้เรามีแรงในการลุกไปอ่านหนังสือลุกไปทำงานลุกไปทำอะไรมากขึ้นเนาะทุกคนฉะนั้นเราแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆแบบให้กำลังใจตัวเองอย่าเพิ่งบอกว่าทำไม่ได้เราต้องลงมือทำดูก่อนทุกคน study tip ข้อต่อมาเนี่ยก็คืออย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากจนเกินไปเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราเองพยายามเตือนตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็remind ตัวเองตลอดว่าเราไม่ควรเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากจนเกินไปเนาะทุกคน เพราะว่ายังไงซะการเรียนเนี่ยเขาก็ต้องมีการเปรียบเทียบในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าสมมติเรายิ่งเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากๆเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราหมด passion burnout แล้วก็เหนื่อยเสียแรงไปเปล่าๆเฉยๆ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือการที่เราเปรียบเทียบเฉพาะกับตัวเองเท่านั้น ซึ่งจริงๆเนี่ยทุกคนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพว่าการเปรียบเทียบเฉพาะกับตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหม เราจะยกตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะเห็นผลได้ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือ ถ้าสมมติวันหนึ่งทุกคนเนี่ยได้ทำข้อสอบข้อหนึ่งแล้วเมื่อวานอ่ะทุกคนทำข้อนี้ไม่ได้เลยทุกคนแบบไม่รู้ว่าข้อนี้ต้องใช้วิธีแก้ยังไง แต่ตัดภาพมาที่วันนี้ที่ทุกคนเนี่ยรู้วิธีว่าข้อนี้เนี่ยแก้ยังไงทำยังไง แค่นี้เนี่ยถ้าสมมติเราลองเปรียบเทียบดูกับตัวเองว่าเอ้ยแค่นี้วันนี้เนี่ยฉันถือว่าฉันเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วถ้าสมมติเรายิ่งทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยๆยิ่งเยอะๆเป็นปีอะไรเงี้ยทุกคน ก็ยิ่งทำให้เราเก่งกว่าวันแรกที่เราไม่เก่งอะไรเลยทุกคน ถือว่าอันนี้เป็นคลิปหนึ่งที่เราบอกเลยว่าทุกคนควร remind ตัวเองไว้เสมอว่าเราไม่ควรเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากจนเกินไป ไม่งั้นเราจะ burn out แล้วก็หมด passion ไปเฉยๆ study tip ข้อต่อมาเนี่ยก็คือเรียนรู้แบบเข้าใจนั่นเองทุกคน บางทีการที่เราเรียนเข้าใจเนื้อหาบางบทเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยรู้ที่มาที่ไปของเนื้อหานั้นใช่ไหมเช่น ถ้าสมมติเราเรียนวิชาชีวะใช่ไหมทุกคน เราก็ต้องรู้ว่าเซลล์เนี้ยไปยังไงมายังไง เราก็ต้องรู้ว่าสารต่างๆเนี่ยเขาไปมายังไงเนาะทุกคน การเรียนแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น แล้วก็เวลาที่เราค่อยๆซึมซับเนื้อหาเนี่ยอย่าซึมซับทีละมากๆ มันจะทำให้เราแบบรับเนื้อหาไม่ทันแล้วก็อาจจะแบบอ่านไม่เข้าใจ ให้เราค่อยๆซึมทีละเล็กทีละน้อยอ่านทีละแบบทีละบทไปเราไม่ต้องอ่านแบบค่อมบททีละยาวๆอะไรเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าถ้าสมมติทุกคนอยากเรียนแบบเข้าใจเนี่ยให้ทุกคนค่อยๆอ่าน ค่อยๆอ่านทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆให้รู้ที่มาที่ไปว่าสิ่งนั้นไปยังไงมายังไงเนาะแต่ถ้าสมมติบางวิชาที่ต้องใช้ความจำจริงๆเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องใช้ความจำนะทุกคน แล้วก็ study tip ข้อต่อมาของเราเนี่ยนั่นก็คือเราจะสร้างบรรยากาศเวลาเรียนนั่นเองทุกคน ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบการสร้างบรรยากาศอยู่แล้ว เวลาเราทำงานหรือว่าเวลาเราเรียนเนี่ยเราจะชอบเปิดเพลงเบาๆคลอไว้ให้แบบให้จิตเรามันสงบแล้วก็มีสมาธิในการโฟกัสในการอ่านแล้วก็การเรียนมากขึ้นเนาะ ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เห็นได้ชัดเลยเวลาเราอยู่นอกบ้านแล้วก็มีเสียงรบกวนแบบเยอะแยะมากมาย ซึ่งทำให้เราอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำให้เราแบบเรียนไม่เข้าใจ สิ่งที่เราจะทำเลยนั่นก็คือเราจะใช้หูฟังตัดเสียงรบกวนในการอุดเสียงนั่นเอง ซึ่งจริงๆในกรณีนี้เนี่ยทุกคนสามารถใช้หูฟังอะไรก็ได้ที่เรามีเลยเนาะ เอาที่แบบเอาตามที่แบบทุกคนสะดวกได้เลย แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเรามีหูฟังตัดเสียงรบกวนเราก็จะอุดเสียงแล้วก็ตัดเสียงรบกวนไป แล้วเราก็จะเปิดเพลงแจ๊สเบาๆจากนั้นเราก็จะอ่านหนังสือรู้เรื่องมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าเพลงที่เปิดในหูฟังเนี่ยเราไม่ควรเปิดเพลงที่แบบแรงๆอะไรเงี้ย ให้เราเปิดเพลงประเภท บี จี เอ็ม บี จี เอ็ม ก็คือเป็น background music เนาะ เราจะได้แบบมีสมาธิกับหนังสือมากขึ้น เราจะไม่ต้องโฟกัสว่าเพลงอะร้องอะไรหรือว่าพูดว่าอะไรเนาะ study tip ข้อต่อมาเนี่ยก็คือเราจะเป็นคนที่ลงทุนกับอุปกรณ์การเรียนนั่นเองเนาะทุกคน เราต้องบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยเราลงทุนกับอุปกรณ์การเรียนแบบค่อนข้างบ่อยเลย คือเราเป็นคนที่ซื้อปากกาไฮไลท์ซื้อ Post-it ซื้อว่าซื้อพวกแบบปากกาต่างๆค่อนข้างบ่อย ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะหมดปัญหาที่ต้องมานั่งกังวลว่าปากกาจะหมดเมื่อไหร่ไฮไลท์จะหมดเมื่อไหร่จะเขียนออกไหมหรือว่า Post-it เราจะไม่พอใช้หรือเปล่าเพราะว่าเราซื้อมาเป็นแพ็คแล้วก็ซื้อมาตุนไว้เลย ก็ยิ่งทำให้เราเรียนสะดวกแล้วก็เรียนง่ายมากขึ้นเนาะและที่สำคัญเนี่ยนอกจากที่เราจะซื้ออุปกรณ์พวกนี้แล้วเรายังลงทุนกับใน iPad ด้วยทุกคน เราเนี่ยเลือกแอปจดโน้ตดีๆในการจดอาทิเช่นน้อง GoodNotes หกเนาะเพราะว่า GoodNotes เนี่ยถือว่าเป็นแอปจดโน้ตที่เราใช้มาแล้วก็เขามีความเสถียรค่อนข้างสูงเลย เขาไม่ค่อยค้างเขาไม่ค่อยมีแบบมีปัญหาเล็กน้อย ถึงว่าเขาจะมีปัญหาจุกจิกแต่ว่าก็จะนานๆครั้งเนาะฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าการที่เราลงทุนกับอุปกรณ์การเรียนเนี่ยก็เหมือนการที่เราลงทุนกับตัวเองเนาะทุกคน Study tip ข้อต่อมาเนี่ยก็คือการเขียน planner นั่นเองทุกคน ซึ่งเราต้องบอกเลยว่า planner เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญกับการเรียนของเรามากๆเลยเนาะ เพราะว่า planner เนี่ยเขาเอาไว้ใช้ให้เราดูว่าเราเนี่ยจะอ่านหนังสือวันนี้เราจะอ่านเรื่องอะไรทำให้เราอ่านหนังสือแล้วแบบเป็นระเบียบมากขึ้นด้วย และที่สำคัญเนี่ยเขายังใช้ดูแผนแบบไกลๆได้ด้วยว่าเราเนี่ยจะอ่านเรื่องนี้จบเมื่อไหร่แล้วก็ถึงเมื่อไหร่เนาะ แล้วนอกจากนี้นอกจาก planner เนี่ยเขาจะใช้วางแผนในการอ่านหนังสือแล้วเนี่ยเขายังใช้เป็นที่จด deadline ได้ด้วย เช่นถ้าสมมติทุกคนมีงานแบบล้นมือเยอะมากๆเลยเราไม่รู้ว่าทุกคนจะ manage เอางานไหนไปไว้ตรงไหนก่อนอะไรเงี้ย เราแนะนำว่า planner ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายมากๆเลยเนาะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าให้ทุกคนลองเขียน planner ก็ได้แบบมันจะเป็นอะไรที่ดีต่อการทำงานแล้วก็การเรียนของเรามากๆเลย ซึ่งทุกคนสามารถไปหา planner ฟรีๆได้ตามพวกแบบแอป Good Note ที่เป็น Marketplace หรือว่าจะไปซื้อในเว็บ fafaworld dot com ก็ได้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description เนาะทุกคน Study tip ข้อสุดท้ายในวันนี้เนี่ยก็คือการโฟกัสนั่นเองทุกคน ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆกับการเรียนของเราเนาะ เพราะว่าการโฟกัสเนี่ยทำให้เราสามารถเรียนได้เข้าใจมากขึ้น ถ้าเราไม่โฟกัสเนี่ยเราจะเรียนแบบไม่เข้าใจเลยเนาะทุกคน เช่นถ้าสมมติทุกคนอ่านหนังสือประมาณสองชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเราแบบไม่มีโฟกัสเราแบบจิตลอยไปนู่นนั่นนี่คิดแต่เรื่องอื่นแล้วก็แบบอ่านให้แค่ผ่านๆตาไปเฉยๆอะเราได้ปริมาณในการอ่านก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้เนื้อหาอะไรกลับมาเลย ในขณะที่ทุกคนอะลองใช้การโฟกัสแบบสองชั่วโมงว่าโอเคเราจะโฟกัสทีละนิดอาจจะแบบอ่านสักสามสิบนาทีแล้วก็พักห้านาทีแล้วก็กลับมาอ่านใหม่อีกสามสิบนาทีให้ครบสองชั่วโมงอะไรเงี้ยทุกคน การอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ปริมาณสู้อย่างแรกที่เราบอกไปแต่ว่าได้เนื้อหาและความเข้าใจมากกว่าแบบมากๆเลยฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าให้ทุกคนค่อยๆอ่านแล้วก็ค่อยๆโฟกัสน้องเนาะอย่าอ่านน้องแบบให้ผ่านตาไปเฉยมันจะไม่ได้อะไรเลยเนาะทุกคน นี่ก็เป็นทั้งหมดของ study tip ที่เราเอามาแชร์ทุกคนในวันนี้เนาะ ถ้าสมมติทุกคนรู้สึกว่าวิธีไหนเนี่ยเข้ากับทุกคน ทุกคนสามารถลองเอาไป adapt ให้เข้ากับสไตล์ตัวเอง หรือว่าลองเอาไปปรับให้กับวิธีที่เราใช้อยู่แล้วให้แบบให้ดีขึ้นไปกว่าเดิม หรือทุกคนอยากแชร์ให้เรารู้ว่าโอเค ทุกคนเนี่ยใช้วิธีนี้นะ หรือว่ามี study tip อะไรที่แบบดีๆ อยากแชร์ต่อเนี่ยก็สามารถแชร์ที่ช่องใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยเนาะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยเนาะ เจอกันใหม่จากสัปดาห์หน้า แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเรียนให้ดีๆ แล้วก็ให้ทุกคนใช้ study tip ที่ทุกคนถนัดได้เลยเนาะ ไปแล้วจ้ะ